โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับเกม miniworld เซิร์ฟจีนนะครับ ตอนนี้คือ เอ่อผมเนี่ยไม่สามารถเข้าลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้ได้แล้วนะครับ ก็คือลิงก์จากคลิปสองคลิปนี้นะ ก็เป็นลิงก์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับในตอนนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเข้าได้ตอนไหนนะ ผมจึงมาบอกข่าวก่อนนะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวเกมนะ แต่เป็นเว็บไซต์ที่จะดาวน์โหลดอะมันดาวน์โหลดไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเข้าไปนะ ตอนนี้ผมยังเก็บลิงก์ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้นะครับ ผมจะนำลิงก์เว็บนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะ ปิดคลิปนี้เป็นส่วนตัวด้วยนะครับ คลิปสองคลิปนี้นะครับ ก็คือจะไม่ให้คนอื่นเข้าเห็นนะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่เห็นสองคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ผมแค่ปิดให้เป็นส่วนตัวเฉยๆนะ ก็ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นเซิร์ฟจีนในตอนนี้ยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ แต่ คนที่โหลดไปแล้วเนี่ยยังเล่นได้ปกตินะ ก็ยังเข้าเล่นได้อยู่นะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มาบอกแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์จีนในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าเว็บไซต์จีนได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ ก็ บ๊ายบายครับ